สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและ FC วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สำหรับน้องอิ๋งนะครับ แล้วก็บอสโจนะครับ แล้วก็ทีมงานที่ได้มาทำการแสดงนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ได้เสร็จสิ้นการแสดงนะครับเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนนะครับ วันที่ 9 แล้วก็วันที่ 10 อีก 1 วันนะครับ ก็จะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ วันที่ 11 นะครับ เดือนกันยา น่าจะประมาณเที่ยงวันนะครับ 12.00 น. นะครับ ก็น่าจะเดินทางกลับถึงประเทศไทยน่าจะประมาณ 17 นาฬิกา ถ้าเลทก็น่าจะอยู่ประมาณ 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีนะ ประมาณนี้นะครับ น้องอิ๋งแล้วก็บอสโจนะครับ แล้วก็ทีมงานจะเดินทางถึงประเทศไทยนะครับ ซึ่งนะครับ จากที่ได้ไปนะครับ รับงาน บอสโจได้รับงานแล้วก็ไปทำการแสดงก็มีนะครับ ผู้ร่วมเดินทางนะครับ ไปหลายคนนะครับ แล้วก็มีช่องนะครับ YouTube นะครับ ที่ร่วมเดินทางไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปนะครับ เฉพาะนะครับน้องอุ๋งอิ๋งที่ทำการแสดงแต่ละช่องนะครับ ยอดในการเข้าชม เป็นหลักแสนนะครับ ต่อการรับชมนะครับในหนึ่งคลิปนะครับ อย่างเหลือเชื่อนะครับ ซึ่งแต่ละช่องนะครับ ยอดการเข้าชมทะลุ 100,000 ภายในไม่ถึงเวลา 24 ชั่วโมง นี่ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ซึ่งยอดการชมของแต่ละช่องนะครับ แค่จำนวนหลักร้อย หลักพัน แล้วก็ประมาณสูงสุดก็หลักหมื่นนะครับ เต็มที่เลยนะครับ ซึ่งเมื่อถ่ายคลิปน้องอิ๋ง ช่องแต่ละช่องนะครับ ยอดการดูนะครับ หรือว่าการชมแต่ละคลิป ยอด 20,000 การชมขึ้นไปนะครับ ถึง 100,000 ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์นะครับ ที่สิ่งเหล่านี้นะครับ เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งน้องอิ๋งไม่ได้ไปทำการแสดงในวงใหญ่ แต่ คนนะครับ หรือว่า FC พ่อพ่อแม่แม่ FC แล้วก็ FC ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยากดูคลิปนะครับของน้องก็ติดตามนะครับทางช่องทางของช่อง YouTube ที่ถ่ายทอดนะครับ หรือว่าทำคลิปให้ดูได้ ผู้คนก็แห่เข้าไปชมนะครับ จนยอดวิวแต่ละช่องพุ่งทะยานนะครับ สูงเกินเป้านะครับ ซึ่งถ้าเราจะไปดูของแต่ละช่องว่าสูงจริงหรือไม่นะครับ ก็ยกตัวอย่างนะของช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหนึ่งช่อง ก็ยอดคนชมเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็20,000 อัพขึ้นไปนะครับ แต่ของแต่ละคลิปที่ถ่ายน้องอิง ซึ่งเปรียบเทียบนะครับคลิปนะครับที่ช่องสาวน้อยถ่ายปกติก็อยู่ราวๆหมื่นอัพ 20,000 อัพ บางคลิปก็เป็นแสนครับ ก็อันนั้นคือเป็นคลิปที่ทางช่องนะครับทำได้อยู่แล้วนะครับ แต่นะครับมาถ่ายน้องอิงก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับ คือยอดการดูก็เป็นหลักแสนต่อคลิปก็มีนะครับ แล้วก็มาช่องของน้องแอมนะครับ น้องแอมลำเพลิน Official นะครับ ซึ่งปกติยอดคนดูก็อยู่ประมาณหลักพันนะครับ สูงสุดก็หลักหมื่นนะครับ แต่ไม่ถึง 20,000นะครับต่อคลิป ครั้งนี้นะครับ ไปทำการแสดงร่วมกับน้องอิง แล้วก็ถ่ายคลิปน้องอิงครับ ปรากฏการณ์ใหม่ของช่องอ๋อมแอมลำเพลิน Official เกิดขึ้นก็คือ มีคลิปนะครับแสนแตกนะครับในหนึ่งคลิปที่ถ่ายน้องอิงนะครับ ซึ่งการเข้าชมการเข้าดูก็เรียกว่ายอดวิวถล่มทลายนะครับสำหรับคลิปที่ช่องอ๋อมแอมลำเพลิน Official ได้ถ่ายน้องอิงครับ แล้วก็ช่องเขมกมลชัย Official นะครับ ก็ซึ่งมีคลิปนะครับแตกแสนเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ถ่ายน้องอิงนะครับ ซึ่งว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่ามหัศจรรย์ครับ ซึ่งช่อง YouTube ที่ถ่ายน้องอิงไม่น่าเชื่อที่ถ่ายแล้วจะมีคนชมนับแสนนะครับ แล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับ เป็นช่องแม่พญาลำเพลิน Official นะครับ อันนี้ก็คือเป็นช่องที่เป็นผู้ร่วมเดินทางนะครับ ไปกับน้องอิงแล้วก็ดูแลน้องนะครับ ซึ่งยอดการดูนะครับ เต็มที่นะครับ หลักพันไม่ถึงหมื่นนะครับ แต่เกิดปรากฏการณ์ อย่างเหลือเชื่อนะครับ ยอดคนดูของช่องแม่พญาลำเพลิน Official นะครับ มียอดคนชม 20,000 ขึ้นนะครับ จนถึง 80,000 แล้วก็มีอยู่หนึ่งคลิปนะครับ ที่ยอดทะลุแสนภายในไม่ถึง 24 ชั่วโมงครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับ ว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าใครนะครับ อยากรู้ว่าแต่ละช่องมีคนชมในการถ่ายคลิปน้องอิงมากน้อยแค่ไหน ก็ลองเข้าไปนะครับ ในหน้าช่องของแต่ละช่องนะครับ แล้วก็ไปดูว่าจริงอย่างที่ผมได้พูดไหมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือบางส่วนที่ผมตัดมาให้ดูของแต่ละช่อง ก็เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ แล้วก็นะครับก่อนวันที่น้องจะทำการแสดงเสร็จนะครับ ก็ น้องได้ร้องลำเพลินนะครับ ไว้ไพเราะมากนะครับ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมจะให้ชมบางส่วนของน้องอิงครับที่ร้องลำเพลินนะครับ ซึ่งเป็นลำเพลินแบบฉบับของอิงเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งเรานะครับเป็น FC น้องก็ถือว่านะครับมีความไพเราะอีกฉบับหนึ่งนะครับซึ่งเป็นฉบับของอิงเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งเราพ่อพ่อแม่ FC แล้วก็ FC ของวงสาวน้อยบ้านแพงได้ฟังก็รู้สึกมีความสุขนะครับ อิ่มเอิบใจนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ จะให้ไปชมนะครับ ท้ายนี้นะครับก็ขอฝากช่องชินตะวันซาวด์ช่องเล็กๆนะครับ ไว้ให้พ่อพ่อแม่ FC นะครับและ FC วงสาวน้อยแพงได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวไปรับชมนะครับคลิปที่น้องอิงร้องลำเพลินครับ เชิญรับชมครับ
สิคงเด้อเพียงไว้ลอยเล็ดแม่นาทีละเอินใส่กระเทยสารคามกันหุ่นเอินใส่กระเทยสารคามกันพี่มาลอยลงไปน้ำกันเออเออเออเล่นพนันกินหัว เล่นมากู้นกกินหางมาไล่กันเอออยู่ในน้ำเออ โอ้ยเด้ชายมาเห็นอายใช้งามบันเพิ่นมาเห็นอายใช้งามบันเพิ่นโตกระเทือนอย่าพออย่าพอบอกอย่าพันบ้านอยู่กลางเขตดินแดนไหนมีผู้จองหัวใจไปเนาะคุณพี่มาเมื่อนี้มีคนคุ้มหรือบ่มาเมื่อนี้มีคนคุ้มหรือบ่หากบ่มีแล้วก็อย่าพอบอกอย่าพันแต่ฉันนี้ยังคนโสดจะโปรด พิจารณา ยังลำมาเลี้ยงชีวา ยังลำมาเลี้ยงชีวา จากบ้านเมืองมาด้วยใจอาวรณ์ เพราะเจอต้องทนทุกข์ยาก ลำบากอดหลับอดนอน จากบ้านมานกไก่คอน จากบ้านมานกไก่คอน เพื่อสิสะออนละบายเป็นแฟน เพื่อสิสะออนละบายเป็นแฟน อุตส่าห์แม่นสายตามาใส่ อุตส่าห์แม่นสายตามาใส่ เป็นแรงใจอีน้อง ยามเว้าลงก่อน เป็นผู้ย้อนจากน้อยยังดี มีแม่ดีน้ำใจอะไรนางลงหาน คนไกลบ้านไกลเมืองตั้งทอง คนไกลบ้านไกลเมืองตั้งทอง คนรูปหล่อจากอายหาไว้เห็นแล้ว เห็นแล้วอยากให้อกหัก หลงรักตั้งแต่แรกเจอ หากว่าเธอจงใจเธอ ไม่เคยละเออและแฟนเธอมานำ เอาบ่ละเอาบ่ละอาย เอาได้ละบ่สาวหมอลำ เสียดายไอ้บ่บ่นำ เสียดายไอ้บ่บ่นำ อกสาวหมอลำมันต้อยต่ำเหลือเกิน มันพอกระเทินเนาะสาวหมอลำ มันพอกระเทินเนาะสาวหมอลำ สีของนางลอยลงไปเดียวเดียวหาคนลอยน้ำบ่ทันพันพ่อ มีไผน้องหัวใจว่างอยู่ มีไผน้องหัวใจว่างอยู่ ลอยลงกูกัน อยู่แนวนั้นอายเสียแนวใด อยู่แนวนั้นอายเสียแนวใด แล้วใจใจมีใจว่าเลยทางน้อง ว่าเลยทางน้อง ทางน้องผู้ชายน้อง ขอบคุณค่ะ